โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ 5 อันดับนะครับ คือมีน้องเขาให้ผมจัดอันดับน้ำมันที่ใช้แล้วรู้สึกลื่นนะครับ เป็นสายตรงของรถออโต้ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น MB ไม่ใช่ MA หรือ MA2 นะครับ MB น้ำมันเครื่องที่เป็น MB เนี่ยเอาไว้ใช้กับรถออโต้รถสายพานโดยเฉพาะนะครับ เพราะมันจะมีสารหล่อลื่นมากกว่า ถ้าเอาไปใช้กับรถมีเกียร์มันอาจจะทำให้คลัตช์ลื่นได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างคำว่า MA มาให้ดูเนี่ย อันนี้ MA เห็นไหม MA เงี้ยเอาไว้ใช้กับรถมีเกียร์พวกเวฟนะครับ พวกเวฟพวกรถมีเกียร์ทุกอย่างเขาจะเป็น MA หรือ MA2 นะครับ ส่วนรถสายพานจะเป็น MB แบบนี้นะครับ แล้ว MB แบบเนี้ยมันไม่เหมาะกับการเอาไปเติมรถมีเกียร์ มันจะทำให้คลัตช์ลื่นนะครับ รูปเขาก็จะเป็นอย่างข้างขวดของโมตุนเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้เห็นว่าเป็นรถสายพานนะครับ เอาไปเติมรถมีเกียร์ไม่ได้นะครับ ส่วน MA เนี่ยนะครับ อันนี้ไปไอ MB ไปเติมไม่ได้นะ เติมรถมีเกียร์ไม่ได้ ส่วน MA เนี่ยเติมได้หมดนะครับ MA เอาไปเติมรถสายพานก็ได้รถมีเกียร์ก็ได้ได้หมดนะครับ อย่างโมตุน7001เนี่ยมันก็เป็น MA นะมันไม่ใช่ MB แต่ว่าเอามาใส่กับรถสายพานได้นะครับอันนั้นเราตัดไปเราจะมาพูดถึง MB ตรงรุ่นนะครับ MB เราจัดอันดับความลื่นนะครับ อันดับความลื่นที่ผมเคยใช้มาทั้งหมดนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็น Scooter Power LE นะครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับการจากที่ไปวิ่งไลน์แมนมาไป ใช้งานหนักๆ ใช้งาน จริงจังมานะครับ เอาความลื่นอย่างเดียวนะครับ อันดับหนึ่งเลยผมให้ MMC Scooter Tech นะครับ MMC Scooter Tech เนี่ย ลื่นมากนะครับ ลื่นลื่นที่สุดเลยนะครับ อันดับที่คือ ที่จะมาพูดวันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวต้องวงเล็บไว้ก่อนว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่ได้เอารายละเอียดของตัวน้ำมัน หรือว่าส่วนผสมหรืออะไรมาพูดทั้งนั้นนะครับ ใครอยากลอง ฟังแล้วก็ไปลองดู แนะนำให้ไปลองทั้ง 5 ตัวนี้นะครับ คือผมใช้มา 5 ตัวเนี้ยผมก็จะมาจัดอันดับนะครับ อันดับแรกเลย MMC ScooterTech นะครับ ตัวนี้ลื่นมากนะครับ ลื่นลื่นจริง ๆนะครับ ลื่นแบบ ลื่นแบบฉีกตัวอื่นเลย ที่เป็น MB นะ ที่เป็น MB นะ ย้ำว่าเป็น MB นะ อันดับที่ 2 นะครับ เป็นโมตุนนะครับ Scooter Power LE นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตรงรุ่น ตรงรุ่นของรถสายพานนะครับ ลื่น ลื่นเป็นอันดับ 2 รองจาก MMC นะครับ Scooter Tech นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ จะเป็น Castrol Power 1 Ultimate ตัวที่เป็น MB ของสายพานนะครับ ตัวนี้จะหาซื้ออาจจะหาซื้อยากหน่อยนะครับ แต่ว่าพอหาได้ตามแอป แอปฟ้าแอปน้ำเงิน แอปส้มนะครับ พอหาซื้อได้อยู่นะครับ Castrol ก็ถือว่าลื่น แต่ลื่นคือลื่นอยู่ตรงกลางนะครับ อันดับ 4 เนี่ยเป็นของ Liquimoly นะครับ เป็น Molygen Scooter นะครับ ลื่นนะครับ ให้ความลื่นนะครับ ลื่นเป็นอันดับ 4สำหรับผมนะสำหรับตัวผมนะ แล้วก็อันดับ 5 เนี่ยเป็นของ Amsoil นะครับ Amsoil ที่เป็นตัว MB นะครับ ก็มันจะเป็นขวดไม่เหมือน Amsoil ตัวอื่นนะครับ มันจะเป็น MB ของ MB โดยเฉพาะนะครับ ส่วนผสมเนี่ยเราจะไม่ได้คุยนะครับ ไม่ได้มาแจงรายละเอียดให้ฟังว่า ไอ แต่ละรุ่นแต่ละอย่างเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรนะครับ อันนี้คือถ้าคุยเยอะอะถ้าคุยยาวอ่ะมันจะยาวไป อันนี้แค่มาจัดอันดับให้ฟังนะครับ5ตัว ใครที่เป็นเขาเรียกว่าสายตรงรุ่นอ่ะก็คือไม่อยากจะไปเติมน้ำมันที่มันเป็น MA นะครับ อยากเติม MB ตรงรุ่นเพื่อความมั่นใจอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปลองกันได้ 5 รุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ MMC ScooterTech นะครับ Motul Scooter Power LE นะครับ Castrol Power 1 Ultimate นะครับLiquimoly Molygen Scooter นะครับ แล้วก็ Amsoil ตัวที่เป็นตัวของ Scooter ตัว MB นะครับ ใครที่อยากลองนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ เป็นของแท้ เป็นร้านที่เชื่อถือได้ เป็นของแท้แล้วก็มั่นใจได้นะครับ แปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description ไปลองกันดูนะครับ ราคาก็แต่ละร้านแต่ละช่วงโปรโมชั่นอ่ะมันไม่เท่ากันนะครับ ใครมีโค้ดมีอะไรแต่ละแอปก็ลองไปกดกันดูได้นะครับเพื่อจะได้ราคาดีนะครับ อันนี้ 5 อันดับนี้ไม่ได้เกี่ยวกับราคานะ เกี่ยวกับความลื่นล้วนๆนะครับ ไปลองกันดูเอาเองนะครับ หรือใครที่ลองอันอื่น หรือใช้อันอื่นอยู่ แล้วความคิดเห็นน่ะไม่ได้ตรงกับผมเนี่ย มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าคุณรู้สึก อันไหนดีกว่ากัน อันไหน มันลื่นกว่ากันนะครับ มาแชร์เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆ จะได้เป็นประโยชน์ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะได้ไปลองไปอะไรแบบนี้กันได้นะครับ ช่องเราไม่ได้ปิดกั้นความคิดเห็นนะครับ ใครมีข้อมูลมีอะไรดีๆ เอามาแชร์กันนะครับ ส่วนตัวผมก็แชร์ไปแล้ว อย่างที่น้องเขาขอมานะครับ 5 อันดับเลยที่ผมคิดว่ามันลื่น แล้วก็เป็นตัวเขาเน้นว่าตรงรุ่นไงนะครับ แต่จริงๆอ่ะ มันก็มีของ PTT อีกที่มันลื่นนะครับ เป็นตัวท็อปของเขาอ่ะก็ประมาณกระป๋องละ 600-700 นะครับ แต่ว่ามันไม่ตรงรุ่น MB นะครับ ตรงรุ่น MB ที่ลื่นๆเลยเนี่ย ก็แนะนำ MMC นะครับ MMC ScooterTech นะครับ แล้วก็ไล่ไปอย่างที่บอกนะครับ ก็โอเควันนี้ก็มาทำคลิปบอกน้องเขาแล้วนะครับ ใครสนใจ ไปสั่งซื้อ ก็ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นที่แตกต่าง หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูล ลองพิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะครับ คิดเห็นต่างกันไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าแต่ละคนนะความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองมาแชร์กันให้เพื่อนๆเป็นข้อมูลเป็น ประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้น้ำมัน MB นะครับ ให้มันตรงรุ่นไม่อยากใช้ MA ไม่อยากใช้ MA2 ใช้ MB ก็โอเคมาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ด้านใต้เลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ